อ่าค้างไว้ก่อนเดี๋ยวบอสจะถ่ายค้างไว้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  ถ้างั้นถ้างั้นไอ้ข้างบนตรงกลางลุกขึ้นไปอยู่หน้าจอให้หน่อย แถวข้างบนไปอยู่หน้าจอเลยลูก อ่าเรียงกันเรียงกันสวยเออเรียงกันดีๆ ทีนี้พัดลมพัดลมไปหาพัดลมมานะของหล่อนไม่ได้อันนั้นนะไม่เอา
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
ไม่เข้าพวก ใครอีกเมื่อกี้เห็นแวบแวบแวบบอมเหรอ
เจมี่กับอุ๋งอิงหน้าตาคล้ายกันมากเลยอ่ะ
บอมไปหามาใหม่นะ เออแล้วก็ไอ้นี่ด้วย เรียกด้วยหามาใหม่มันเล็กไปใครอีก อายกไว้ ใครที่เป็นตัวเล็กหาเป็นตัวใหญ่ให้หมดลูก
เจมี่กับอุ๋งอิงหน้าตาคล้าย แม่บีพูดนะ
เอาเปิดไฟก่อนขอเปิดไฟกำลังถ่ายคลิป
เปิดไฟก่อนค่ะ
ซอมิงสู้สู้ซอมิง
อ่ะมา
อาชูสู
ครับพี่น้องครับเขากุ้มได้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ครับเจมิ่งครับกีฬาเจมิ่งฟ้าพระลมเจ็ดห้านเลย
ง
เขากุ้มพี่น้องพี่น้องเขากุ้ม กุ้มยังกุ้มยังกุ้มยัง
<laughs> ครับพี่น้องครับวันนี้คนคาดว่าคนจะเยอะนะครับวันนี้ครับ พี่เพียวก็สู้ๆนะครับ จะทำอีกซิงเกิลแล้วนะนี่
เดี๋ยวเมื่อกี้รูปยังไม่ได้นะขอใหม่ขอถ่ายรูปใหม่
ฮะ เอาอันดับโลกอีกวะ เพลงช้าโอ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ซ่อมให้เบิร์ดได้เจ้าเลย
เอาแค่หนึ่งวันแสนวิวก็ดีใจแล้ว โอ้
โอเคครับ
ไปเคมิง พักผ่อนหย่อนหอยเจ้า
ฟังก่อนฟังนะ
อาเจมิงไหม เจมิงเจมิงตื่นเต้นไหมเจมิง จับมือหน่อยอ่ะ
เช็คเช็คหนึ่งสอง
จับมือหน่อย
พ่อจ๋า
<laughs> ซอมิง ซอมิง
ซอมิงซอมิงมีคนเอิ้น
ซอมิง
โอ้ขักเนาะซอมิงพะนะ
ซอมิงบอสโจ
ลูกออกมากกว่าไปเขียงข้ากับไปเมื่อเท่าไหร่สีตบปากกับไป
เนาะอ่ะโอเคตามนี้ไป
ซอมิงบอสโจสู้สู้
อ่ะผู้หญิงไปลูกเสร็จแล้วไปเดี๋ยวมีรายละเอียดอีกเดี๋ยวจะแจ้งลงกลุ่มนะดูดีๆนะตั้งสติดูดีๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะแจ้งลงกลุ่ม
check sound ไหมลูก check sound ไหม
ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ เดินทางมาฮอดแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วแต่ในกันเด้อครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนำความสุขความสนุกสนานนำความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีให้กับแฟนๆได้สนุกสนานกันสำหรับ
ครับ
สีถามพี่ย่าวไหมพ่อ
ค่ำคืนนี้ครับ ถามพี่ยังบอกยังวันนี้
ตีมวยจังไดไปตีกันฮะ
เออ
ให้ตั้งสองคนพุ่น
เออสองต่อหนึ่งก็แพ้เขาดิแม่
เออ
คือแพ้เขา
แต่ว่ามันมีอีกคำหนึ่งดิ บอลว่าบ่ให้มาเวทีสามมือมาได้แนว มาอย่าง
ครบไปสามหมื่นอ่ะ
มาเบิ่งสิครับ
เอ้า
พรุ่งนี้เอาเพลงอะไรลูก
อุ้ย พ่อก็มีฝาแฝด
เอา
เออบาดแผลเจมิง
<laughs>
อ่าชุดเดียวกันพร้อมนะ
<laughs>
มิ่งสอง
โอ้ย
ยังล่ะ
เอา
นี่มิ่งหนึ่งเดี๋ยวว่า เออ ปัดเสื่อม เอาเวทีครับ
ผู้บ่าวคนแรกค่ะอาจารย์
ผู้บ่าวคนแรกครับพ่อ
ป้าพรนิกรใส่เสื้อล่ะ
เอา
แม่บอกอุปาด
ปาด ปาด
รอตัวละ เออ รอเหลา
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุการณ์หักโคตรอายก็ได้หากที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด
บางคนเข้ามา คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา
ละน้อบัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปข้างไป ยอ บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขผักบ่ออกโตกาไอมีคนไม่แบบบ่เงินกันคัก ไอแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วไอก็เซลนี้ งายทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำใจถือกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เหตุกันคักโคตรอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไข่แม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากังอย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสาย
อ้าว อาบน้ำแล้วเหรอ โอ้สุดยอดสุดยอด อาบน้ำแล้ว
งายทองปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถือกอายเอาตีนยังหมุนบ่ยังมองดี
ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิงยัง อ๋อ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักแต่เหตุการณ์ทักโคตรอายก็ได้หากที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังได้และน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไข่แม่พุ่นตี ไอ้ละมีขากันยังอีกโอ้ ยทิมน้องเสือ
หยุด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 
ผู้บ่าวคนแรกก็โอ้
ทำไมมาเร็ว ทำไมมาเร็ว ปกติมันมาตีสี่ สวัสดีครับ
คิดฮอดพ่อคิดฮอดพ่อแฮง
อ๋อไปหาเจบีนู่น
ครับ
เสียใจ แค่น้อง